วันนี้มาติดตามการรีวิว การทดสอบการใช้ ติดตั้งปั๊มโซลาร์เซลล์ล่าสุดนะครับ เป็นจุดที่สองของผมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะเริ่มแต่เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ จะทดสอบสามช่วงนะครับ คือช่วงเช้าช่วง กลางวันแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ครับช่วงนี้ก็เจ็ดนาฬิกา ยี่สิบสามนาทีนะครับอ่าเราเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเริ่ม เปิดทดสอบเป็นครั้งแรกครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ ติดตั้งเสร็จแล้วก็ทดสอบไป ไม่ทันไรครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีแดดพอดีฝนตกด้วยครับ แต่วันนี้น่าจะแดดเต็มที่ลองดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ เราดูนะครับ เปิดแล้วนะครับ จุบ ไปแล้ว นะครับ หนึ่งพัน ห้าร้อย รอบนะครับ จะไหลไหมครับจะเราดูครับ มาแล้วครับ มาแล้วนะ เริ่มแล้วนะครับ จะปล่อยอะไรทั้งวันนะครับวันนี้ทดสอบดูครับเป็นอย่างไรครับ รู้สึกว่าไหลเต็ม ท่อดีนะครับท่อสองนิ้วออกเต็มเลยนะครับ เต็มเป๊ะพอดีเป๊ะเลยครับ เต็มเต็มนะครับ โอเค นี่ขนาดยังไม่ รอบยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแดดมีน้อยครับ แดดมีน้อยครับ แดดไม่เท่าไหร่ รอดู เรื่อยๆนะครับ ผมจะทดลองนี่ประมาณสองวันนะครับ ลองดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ของใหม่ครับ ของใหม่ครับ กำลังทดสอบระบบอยู่นะครับ จะปล่อยทิ้งไว้ทั้งวัน อันนี้เป็นช่วงที่สองเวลาประมาณสิบสองนาฬิกาตรงครับ ตอนนี้นะครับ อ่าเปิดทิ้งไว้นะครับ เปิดอะไรไปทั่วครับ แฮนโดโร แรงครึ่งนะครับ สี่แผงครับอ่า นี่เวลาประมาณสิบสองนาฬิกานิดๆนะครับ แดดก็ยังไม่มีครับแดดรู้สลืมสลือครับ ยังไม่เท่าไหร่ครับ รู้สึกว่า เหมือนกับมัวมัวนะครับ มัวมัวยังไม่แดดเต็มที่เท่าไหร่ครับลองดูซิว่าความเร็วรอบของเขาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อ่าดูครับ อันนี้เป็นการ ติดตามช่วงที่สองนะครับ ความเร็วรอบของเขาอยู่ที่ สามพัน กว่านี่นะครับเดี๋ยวช่วงเย็นจะมาอีกรอบครับประมาณ สิบหกนาฬิกา สามสิบนาทีนะครับ สิบหกนาฬิกากว่าสิบหกนาฬิกาประมาณสิบนาทีครับ แดดเปรี้ยงๆอย่างนี้ครับ ก็ยังไม่เปรี้ยงเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเขาก็ออกอยู่นะครับ ออกดีมากเลยครับ ผมจะลอง เปิดทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสักสองวันครับอันนี้วันแรกครับ อันนี้ช่วงเย็นครับเป็นช่วงที่สามนะครับ คือเวลาสิบหกนาฬิกานิดๆนะครับสิบนาฬิกากว่า ก็ออกแรงใช้ได้เลยครับนี่ ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ แรงครึ่งนะครับ แฮนดูโร่นะครับ ท่อออก สองนิ้วนะครับ มาดูว่าความเร็วรอบของเขาตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ ความเร็วรอบของเขาตอนนี้ก็ อยู่ที่ สองพันสามร้อย ยี่สิบ อะไรประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะก็ยังออกแรงอยู่นะครับยังออกแรงยังมีแดดอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ยังออกได้ครับ รอดูว่าจะ หมด เวลาในการหยุดไหลของเขาหมดเวลาเท่าไหร่ครับวันที่สองของการทดสอบจะจะไม่เป็นเวลาเวลานะครับ อยากมาตอนไหนก็มาครับ ก็ออกปกตินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูอีกครับว่าเป็นอย่างไรครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประมาณนั้นครับ